หลังจากนะคะที่ Lady Gaga ค่ะเปิดตัวอัลบั้มที่ หก นะคะ Chromatica ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ อย่างเป็นทางการนะคะ ก็ blackpink ค่ะถูกปรากฏชื่อนะคะในเพลงที่ สิบ นะคะ ที่ชื่อว่า Sour Candy ค่ะ ถึงแม้ว่าตารางการออกอัลบั้มนะคะ แล้วก็ข้อมูลเฉพาะเกี่ยวกับเพลงนะก็ยังไม่ออกมานะคะ แต่ก็มีข่าวออกมาอย่างชัดเจนค่ะในหมู่แฟนๆทั่วโลกนะคะก็ วาย จี เองค่ะก็ออกมาพูดด้วยเหมือนกันนะคะ บอกว่า blackpink แล้วก็ Lady Gaga ค่ะต่างก็ชอบดนตรีนะคะในแนวเดียวกันนะคะ แล้วก็ชอบเพลงของกันและกันนะคะ จนกลายมาเป็นแฟนเพลงกันนะ ก็ดังนั้นเนี่ยการเริ่มงานกันในโปรเจกต์นี้นะคะ จึงเป็นไปอย่างธรรมชาติค่ะ แล้วก็มีการกล่าวทิ้งท้ายนะคะว่า blackpink นะคะไม่เพียงแต่ จะร่วมงานกับ Lady Gaga เท่านั้นนะคะ แต่ยังเตรียมอัลบั้มใหม่ของพวกเขาด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่าหลายคนนะคะ นอกจากจะรู้ตรงส่วนนี้แล้วเนี่ยก็อยากจะรู้นะคะถึงว่าเอ๊ะจะมี เอ็ม วี ไหม จะมีมิวสิกวิดีโอไหมนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเท่าที่ทราบนะคะ ก็หลังจากโปรโมตตรง เพลง Stupid Love ของ Lady Gaga แล้วเนี่ย ถัดมาเนี่ยเขาเห็นว่านะ ทางฝั่งฝั่งอินเตอร์นะคะ บอกมาว่าจะมีของเอ่อ Ariana Grande นะคะ ที่ทำร่วมกับ Lady Gaga เอาไว้ก็จะมาโปรโมตต่อนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นี้ลองไป search search ดูนะคะ ทางฝากฝั่งอินเตอร์ก็มีการพูดถึงเหมือนกันนะคะ ว่าอาจจะมี เอ็ม วี นะคะ กับ blackpink ด้วยนะคะ เหมือนกับเพลงเนี่ยจะถูกแยกออกมาโปรโมทเดี่ยวๆ แล้วก็อาจจะไม่แค่ไม่ได้ปล่อยพร้อมกันกับอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เนี่ยค่ะ มีคุณไมค์อดัมนะคะ ก็มีมาโพสต์มาพูดคุยด้วยเหมือนกันนะ อ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นไปแบบนี้หรือเปล่านะคะ หรือว่าทั้ง สาม เพลงที่ไปทำงานร่วมกันนะคะ featuring ในแต่ละศิลปินไม่ว่าจะเป็น Ariana Grande หรือว่า Elton John แล้วก็ blackpink อาจจะแยกในแต่ละ เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ถ้าแบบนี้คงปังมากๆเลยนะ เราก็รอดูนะคะ เอาเป็นว่าแอดก็มาอัปเดตให้ทราบแล้วกันค่ะว่ามีความเป็นไปได้นะคะ ที่จะมี เอ็ม วี นะคะ เป็นของตัวเองนะคะ แล้วเราก็คงจะได้ดูนะ ส่วนจะออกมาเมื่อไหร่เนี่ย อันนี้คือ ยังไม่เห็นในแบบชัดเจนอย่างที่เขาบอกนะ คือบางคนก็บอกว่าสิ้นปี บางคนก็บอกว่าตุลานี้ แต่ Lady Gaga ยังไม่ confirm เองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้หลายอย่างอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เริ่มมีการเปิด pre-order อัลบั้มนี้แล้วนะคะ ในเว็บไซต์ของเอ่อ Target นะ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวใหม่ๆ แอดมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็กดติดตามไว้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า